สวัสดีนะคะ วันนี้น้องแพรจะมาสอนแต่งหน้านะคะ แต่งหน้ายังไงไม่ต้องให้สิ้นเปลืองมากมายอะไรเยอะแยะมากมาย เอาครีมลงนะคะ เอาครีมลงแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วถึงนะคะ เนี่ยให้ทั่วถึงนะคะ ให้ทั่วให้ถึงกันให้เข้ากันแล้วค่ะ เนี่ยครีมลงนะคะทุกคน ครีมลงแล้วก็เกลี่ยเกลี่ย ไม่ต้องใช้ของแพงแพงแพงนั่นหรอกนะคะทุกคนนะคะ แบรนด์นงแบรนด์เนมนั้นไม่ใช่น้องแพรแน่นอนนะคะ เพราะน้องแพรเป็นคนจน ใช้อะไรต้องใช้ประหยัดประหยัด แล้วก็เอาแป้งลงนะคะ แป้งทับลง แต่งเบาๆ เนี่ยสีตา ใส่สีตานะคะ แล้วแต่คนชอบ น้องแพรชอบสีส้มกับสีชมพูนะคะ สีตาเสร็จนะคะ นี่มาลงที่หน้า สีชมพู <laughs> เหมือนลิงเนาะ เสร็จ เป็นที่เสร็จเรียบร้อย ยังคิ้ว วันนี้เราก็มาลงคิ้วนะคะทุกคน คิ้วน้องแพรสักแล้วนะคะ ไม่ต้องไปลงเยอะ ชอบสีไหนก็ใส่ ชอบสีน้ำตาล น้องแพรชอบสีน้ำตาลนะคะ ชอบสีดำก็ซื้อมาใส่ ไม่ต้องซื้อแพงนะคะทุกคน ก็สวยได้นะคะ เนี่ย เอา เขียนไปตามคิ้วเราเนี่ย น้องแพรไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ ลองดูก่อน ถ้าใส่กล้องเนี่ย ถือว่าฉันไม่โอเค ไม่ได้เขียนคิ้วหลายวันแล้วเนี่ย <laughs> คิ้วเล็กคิ้วใหญ่อะไร ไม่ชำนาญนะคะทุกคน ขอโทษด้วยนะคะ การเขียนคิ้วเนี่ย โอ๊ย ทำไมน้องแพรถึงไปสักคิ้วนะคะทุกคน น้องแพรเขียนคิ้วไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ไม่โอเคอะ เขียนคิ้วนะคะ โอ้โห คิ้วใหญ่ เอาอันนี้ช่วยแล้วกันนะ เอาแป้งช่วยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ เก็บสี โอเค เขียนคิ้วไม่เท่ากัน นี่ทุกคน น้องแพรอยากจะบอกว่าไม่ต้องไปซื้ออายไลเนอร์ อายไลเนอร์อะไรนั่นน่ะ ที่มันแพงมากมายอะไรน่ะ สำหรับน้องแพรนะนี่นะ พูดถึงน้องแพรเนาะ น้องแพรจะซื้อซอเขียนคิ้วทุกคน เห็นไหม <laughs> แค่ 20 เนาะ 20 บาท น้องแพรมาเขียนเองนะคะ เขียนคิ้วก็ได้ เขียนตาก็ได้นะคะทุกคนนะคะ เขียนอันตา หางตาเป็นหางตาก็ได้นะคะ เดี๋ยวน้องแพรจะเขียนให้ดู